inazuma eleven go ストライカーズ
อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับ
にせろいちさん。
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับ inazuma eleven Striker สองพันสิบสาม อ่า เดี๋ยวมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันเลยนะครับผม
データを選ぼう。
สำหรับผู้เล่นที่มาใหม่นะครับ อ่า กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ อ่า สำหรับ
遊びたいモードを選ぼう。
คนที่มาถึงแล้วเราก็ ไปกันเลย อ่า วันนี้เดี๋ยวจะไปใน โหมดของเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคโก
参加するチームを選ぼう。
อ่า เดี๋ยวไปกันเลยครับ อ่า รออีกสักประเดี๋ยว อ่ามาละ
遊びたいモードを選ぼう。
อ่า ในรอบนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ นักเตะแข้งสายฟ้าโกนะครับ อ่า นี่ก็เป็นสมาชิกของ inazuma eleven นะครับ ซึ่ง ก็มี เทนมะนะครับนำทีมมัตสึคาเสะเทนมะ อ่า อันนี้ก็เป็น คุโรบดะนะกำลังอ่านหนังสืออยู่ นี่ซังโคคุเป็นประตูนะครับ ซังโคคุเป็นประตู ส่วนซุรุงิก็เป็น กองหน้านะครับ กับซากุมะ เป็นประตู เป็นศูนย์หน้าคู่นะครับ อ่า ถัดลงมาก็จะมี โอ้โห นิชิกิ มี อีกหลายคนนะครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันก่อนดีกว่า <coughs> มา มาในแมตช์แรกนะครับ จะเป็นการพบกับ ทีมของเอนโดมามุรุ
サッカーやろうぜ。
ว้าว <laughs> เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกเทนมะ เดี๋ยวรู้กันกัปตันเอนโด
Okay.
เป็นยังไงเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
さあ、試合前の準備だ。
มา อันนี้ก็เป็นฟอร์มทีมของ inazuma eleven นะครับ จะเป็นรูปแบบ สี่สามสาม นะครับ สี่สามสาม มาแล้วนะครับ แมตช์แรกเป็น
試合開始だ。
ไรมงใหม่กับไรมงเก่าครับ เจอกัน เดี๋ยวมาดูว่าไรมง ใหม่จะสู้ไรมงเก่าได้ไหมอ่า มาแล้วครับ โดยการเปิด โดยการเคลียร์นะครับของซูรุงิอ่าซูรุงิเลี้ยงไปคนเดียวครับ มองหาเพื่อนอยู่ ตอนนี้เอาสาดไปให้กับชินโด ชินโดเลี้ยงไป ชินโด มาที่นิชิกิครับ นิชิกิโอ้โหหลบการสไลด์ได้ นิชิกิก็ยังซ้อมๆแนมๆอยู่ ไม่รู้ส่งให้ใคร ส่งไปที่เทนมะ เทนมะ เลี้ยงไปส่งให้ซากุมะ ซากุมะไปที่ เอ่อ เจ้าแว่นนะครับ มาที่ชินโดต่อ โอ้โห ถูกแย่งไปโดยไอ้หนุ่มผมยาวช่างแอร์นะครับ เอาแล้วครับบอลอยู่ที่ เจ้าหนุ่ม โพกเอ่ออะไรวะหมวกหมวกฮูดนะครับหมวกฮูด อ่าโดนคิริโนะสกัดไปได้คิริโนะสาดไปให้ ชินโดชินโดยังเลี้ยงอยู่เอาละชินโดชาร์จพลัง เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าชินโด ชินโดเตรียมยิงแล้วลูกนี้โอ้โหเหนื่อยก่อนแต่ก็เอาได้ยิงอยู่ เอาละครับ โอเตชิโม เรียบร้อย มาที่เอนโด ว้าว อัดมันสยบฟ้า โอ้ โอ้โหเรียบร้อยครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย โดนไปแล้วหนึ่งลูกครับโอ้โหโดนไปแล้ว มาที่ทางไดมงเก่าเคียนะครับอ่าเอ็น อ่าไม่ใช่ โกเอนจิโกเอนจิชาร์จพลังมาเอาโดนเทนมะเบรกไปได้สไปเดอร์วิน เรียบร้อยครับ เทนมะส่งต่อไปให้ซูรุงิ มาซูรุงิตั้งท่ายิงแล้วซูรุงิโอ้โหโดนเบรกไปก่อน มาที่ ไอ้หนุ่มแอฟโฟ เทนมะเรียบร้อยครับสกัดไปได้สวยเทนมะสวย เฮ้ย เฮ้ยเบรกมันสวย โอ้ไอ้หนุ่มหัวโล้นโดนแล้ว ท่าฉลาม ฉลามบุก มาที่ซากุมะอีกครั้งแล้วไปที่ชินโด ชินโดนำแนมอยู่โอ้โหสองไกลลูกนี้ติดครับ ซูรุงิซูรุงิส่งกลับไปให้ นิชิกิ นิชิกิชาร์จพลังก่อน เตรียมยิง เอาละครับนิชิกิได้ยิงแล้วไอ้เจ้าหนุ่มซามูไร อาบบรรพบุรุษ ย่า อ่าหัดมารสยบฟ้า อี กันไม่อยู่อีกแล้วเรียบร้อยครับแตกสองศูนย์ประตูต่อเออสองประตูต่อศูนย์ เรียบร้อยครับ ไดมงเก่าจะสิ้นหวังหรือเปล่า อย่างครับโซเมกะ ส่งให้โกเอนจิโกเอนจิโอ้โหเลี้ยงหลุดมาคนเดียวแต่ก็โดน ชินโดแย่งไปได้ ชินโดจ่ายไปให้กองหลังแล้วไปที่คิริโนะ คิริโนะชาร์จพลัง ชาร์จพลังแล้วจะยิงหรือเปล่าลืมไปครับไม่มีท่ายิง บอลมาอยู่ที่เอนโดเอนโดเปิดยาวขึ้นมา ให้โกเอนจิโกเอนจิชาร์จพลังเรียบร้อยครับมาแล้วอัคคีสลาตัน ย่า ไปแล้วครับ มาที่ซังโคคุ ซังโคคุใช้ท่าสองแล้วกัน แผ่นดินธรณี เออกำแพงธรณีนะฮะ เรียบร้อยครับกันไว้ได้ โอ้โซเมโอกะโซเมโอกะ ยิงซ้ำครับโซเมโอกะยิงซ้ำ มังกรขย้ำ ซังโคคุบอกท่านี้สบายสบาย เอากำแพงธรณีไปอีกรอบนึง ยะ เรียบร้อย กันได้อยู่ บอลอยู่ที่เทนมะเทนมะ เลี้ยงหลบโกเอนจิมาได้ เตรียมยิง สวนกลับทันทีครับ ด้วยความเร็วลมมาร์ ไปแล้ว ชินโดอัดต่ออีก โปเตซิโม เอนโด เอนโดหัดมันสยบฟ้าต่อ โอ้โหเรียบร้อยครับเอาไม่อยู่โดนไปอีกแล้วหนึ่งลูกเป็นสามประตูต่อศูนย์ โอ้ย เอาละครับนำมา สามศูนย์ นี้ก็สบายใจละน่าจะชนะแล้วล่ะแต่ก็ ยังประมาทไม่ได้ เพราะไรมงเก่าก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับถือว่าโหด มาที่เทนมะอีกรอบนึงเทนมะส่งไปให้ซุรุงิซุรุงิ ชาร์จพลังเตรียมยิง เอาละครับ ดาบสังหาร ไปแล้ว ลูกนี้ เอนโดก็ใช้ท่าเก่าอยู่ยังอยู่ท่าเก่าหัดมารสยบฟ้า ยะ เรียบร้อยครับอยู่มือลูกนี้ เซฟไว้ได้ครับ มาที่เจ้าหนุ่มแอฟโฟอีกครั้งแล้วก็ติดนิชิกินะครับนิชิกิ ซ้อมๆแนมๆอยู่มาที่เทนมะแล้วไปที่คิริโนะคิริโนะ โอ้โหโดนโกเอนจิแย่งไป โกเอนจิ ตั้งท่ายิงครับ สไตรเกอร์วันนี้ยังไม่ยิงยิงยิงไม่ได้สักลูกนะครับลูกนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวต่อรอติดตามชม สังโคคุก็เป็นประตูที่ค่อนข้างจะเหนียวเอาเรื่องอยู่ อัดเพลิง ยะ เรียบร้อยครับ เซฟไว้ได้ยัง super save อยู่ แต่ดูเหมือนจะเริ่มเหนื่อยแล้ว ส่งมาที่ชินโดอีกรอบครับ ชินโดเลี้ยงขึ้นไปลูกนี้ ไปที่ซากุมะ ซากุมะ เอาได้ตั้งลำยิงแล้วได้ตั้งลำยิงแล้ว เรียบร้อย มาแล้วครับ ไซวินโด วี ทู ไปแล้ว เอนโดก็ยังใช้ ยังคงเป็นท่าเดิมอยู่ หัดมารสยบฟ้า โอ้กันไม่อยู่อีกแล้วครับผม ประตูกระสอบทรายวันนี้ กลายเป็นเอนโดกระสอบทราย
ライモン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
มา ครึ่งแรกโดนไป สี่ศูนย์ แล้วเอาเวลาตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะ ใกล้หมดแล้วล่ะ อ่าไปที่ซูรุงิซูรุงิโอ้โหเร่งจนเอาบอลมาได้ครับ ซูรุงิไปที่เทนมะ เรียบร้อยครับหมดเวลาครึ่งแรกไปแล้ว โอ้โหไรมงใหม่ สามารถ นำไรมงเก่านะครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ ในครึ่งหลังก็ ยังเอาเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนตัวยังไม่มีการเปลี่ยนตัวแต่อย่างใด
始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
อ่ามาที่ โกอินจิโกอินจิโดนเสียบครับ โดนดักครับโดนดัก ดูเหมือนว่าทีมนั้นจะ ได้ เล่นได้แต่โกอินจิตัวเดียว เราไม่ต้องกลัวครับเราไม่ต้องกลัว โซเมโซเมโอกะก็มาว่ะโซเมโอกะโอ้โหมาแล้วครับ มังกรขย้ำ สังโคคุเอาไงสังโคคุ หัดเพลิง ย่อ เรียบร้อยครับอยู่มือ โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วเหงื่อตกแล้วเหงื่อตกซกๆโอ้ทีมตรงข้ามเปิดโหมดซูเปอร์ไซย่าแล้วตอนนี้เราต้องเลี้ยงหลบไปก่อน ต่อบอลกันไปเรื่อยๆ โหมดซูเปอร์ไซย่านี้เวลาโดนชนจะปิวไปเลยแบบที่เห็น อือหือโซเมโอกะโดนโดนเสียบอีกดอกหนึ่ง เทนมะเราสวนกลับก่อน ไปที่นิชิกินิชิกิ ตั้งลำ ยิงไกลลูกนี้ เอนโดเปิดสวนขึ้นมาอยู่ที่โซเมโอกะอีกรอบอ่าโซเมโอกะโดนบล็อกแล้วลูกนี้ อีว่ากำแพงเมืองจีน เรียบร้อยครับ มาที่ซากุมะอีกรอบ ซากุมะมองเล็ง หาช่องโอ้โหเอาแล้วครับ ชงเองลุยเองไซวินโด วี ทู เอนโดยังใช้ท่าเดิมอยู่ หัดมารสยบฟ้า อ่ารับไว้ได้ครับ ไม่โดนยิงประตูเพิ่ม บอลมาที่โกเอนจิโกเอนจิจะสวนกลับเร็วเลย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับไม่มีใครหยุดโกเอนจิอยู่แล้วว้ายเอ้ยได้อยู่เทนมะ โอ้โหเทนมะก็โดนแย่งไปอีกต่อหนึ่ง หรือเปล่า สู้สู้เรียบร้อยครับได้ได้อยู่ ไป อะไรวะสเต็ปลมโชย เทนมะไปที่ชินโดชินโด ชินโดโอ้โหชินชินโดสู้เขาชินโด อ่า ความเร็วพิสโต ไปแล้วชินโด ไม่มีกำลังยิงแล้ว ส่งต่อไปที่ซูรุงิ ซูรุงิก็ยังไม่พร้อมยิงส่งกลับไปที่ชินโด นิชิกิ กระแทกสไลด์ไม่ถึงสไลด์ไม่ถึง เทนมะดักอยู่เทนมะสไลด์โอ้โหหลบได้อีก โอ้โห เอ้ย พี่เบิ้มเราสไลด์ได้ครับ สมกับเป็นพี่เบิ้มจริง มาที่ชินโดอีกรอบนึง ชินโดเลี้ยงหลบมาแล้วที่เลนล่าง ตั้งลำยิงแล้วเรียบร้อย ฟอเตชิโม ไปแล้วครับลูกนี้ อ่า ชินโดเปลี่ยนท่าแล้วครับเป็น หัตเทวะ เรียบร้อยครับแตกครับโอ้โหเข้าไปอีกแล้วเป็นห้าประตูต่อศูนย์
ライオン中のキックオフで試合再開です。
เอาแล้วครับ ตอนนี้ ไรมงเก่ายังกินไข่ต้มอยู่ ความหวังอยู่ที่โกเอนจิ โกเอนจิก็ยังหลอกซ้ายขวาบุกเดียวขึ้นมา โดนเบรกซะแล้วครับโดยคีโนะ โดยใช้เฮ้ยอะไรอะทำไมมองไม่เห็นลูกบอลเลย เรียบร้อย โกเอนจิเอ๋ยไปแล้ว อ่ามาที่ คิริยะนะครับคิริยะ คิริยะชาร์จพลัง มาแล้วเราลืมไปเหมือนตัวเองจะไม่มีท่าไม้ตายนะครับลืม อ่าแต่ฉันมีท่า เลี้ยงหลอก อ่าสเต็ป เฮ้ยบอลหายไปไหนเฮ้ยน้ำ กรรมการครับเขาใช้น้ำ ผิดกติกาไหมโอ้กรรมการมองไม่ทัน สไปเดอร์วิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับโดนไปแล้ว มาที่ชินโดอีกรอบ ชินโดต่อให้ ต่อบอลให้นิชิกินิชิกิเตรียมแล้วครับเตรียมชาร์จพลังพร้อมยิง ไปแล้วเจ้าหนุ่มสมไล ดาบบรรพบุรุษ โคตรพ่อโคตรแม่ไปแล้ว ตัดมารสยบฟ้า เอ้ยยะเรียบร้อยครับกันไม่อยู่ครับแตกไปอีกหนึ่งครับหกประตูต่อศูนย์ เรียบร้อยครับยิงโดยนิชิกินะครับ นิชิกินี่ซัดไปเยอะเอาเรื่องนะ โกเอนจิครับความหวังของหมู่บ้านก็ยังใช้อัคคีสลาตัน ไปแล้วครับลูกนี้ โอ้โหเสริมแรงด้วยซูโนกะครับเพิ่มพลัง มังกรขย่ำ สังโคคุเอายังไงครับโอ้โหต้องใช้ท่าสามกันเลย ปีกกังหัง อยู่อยู่ได้ครับได้อยู่ครับ สังโคคุ โอ้ ก็ super save มากเลยนะครับสังโคคุในวันนี้ ถือว่า ทำหน้าที่ได้ดี อ่ามาที่ เล็กพริกขี้หนูของเราชินสุเกะกระโดด ลอยฟ้า ยอด ไปแล้ว โอ้โห เอนโดเราใช้แค่หัตเทวะพอครับบอกว่าไม่ต้องใช้ท่าแรงครับเอาแตกครับแตกเรียบร้อยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ ประมาทเกินไปนะครับก็เลยโดนไปอีกหนึ่งดอก โดนไปอีกหนึ่งเม็ดนะครับ เอาไปมาเสียเยอะกว่าเดิม โกเอจิเราก็ไม่ไหวนะครับโดนเสียบไปเมื่อกี้ อ่าบอลมาที่โกเอนจิอีกรอบหนึ่ง เทนมะจัดการไม่ได้ครับโอ้โหโกเอนจิยังเลี้ยงหลอกมาได้เจอคิริโนะแต่ก็ต้องส่งกลับไปก่อน โอ้โหหลบได้ดีครับไอ้หนุ่มแอฟโฟคนนี้ สามารถ หลบได้ดีแต่ก็ถูกล็อกจนได้ครับ ด้วยท่า เอ้ยเอ้ยฉลามมาจากไหนวันนี้ ไปที่ชินโดอีกรอบชินโด ส่งมาที่ซูรุงิซูรุงิตั้งท่าจะยิงแล้วนะครับจะได้ลูกที่แปดหรือเปล่า เอาแล้วครับ ดิ่งมรณะ อ่าเจอใครคาเมยาม่า กองหลังของ raimon กันไว้ได้ครับโอ้โห โดนเบรกครับซูรุงิโดนเบรก มาที่โกเอนจิอีกรอบ อ่า หมดเวลา ชนะไปแล้วนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ raimon เก่านะครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับ ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหถือว่า ยับเยิน สมแล้วนะครับที่ได้ที่เปลี่ยนรุ่นใหม่ อ่า สำหรับตอนนี้ก็ ค่า status ก็เพิ่ม คนละนิดคนละหน่อยอ่าเพิ่มคนละนิดคนละหน่อย อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ จะจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าม้า จะเร็วสักแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย